สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตอบข้อสงสัยที่หลายคนถามถึงบันไดข้าง แอล อี ดี ของ BYD Atto สาม ตัวบันไดข้างจะมีไฟส่องสว่าง เป็นเส้นสวยงาม ระบบการทำงานของไฟ คือจะติดต่อเมื่อมีการสั่นสะเทือน และการเปิดปิดประตูรถ โดยไฟจะติดกระพริบอยู่เป็นเวลา สี่ถึงห้า วิ โดยตัวบันไดมีระบบชาร์จไฟในตัวเองด้วยโซลาร์เซลล์ ถ้าในกรณีไฟ แอล อี ดี ไม่ติด ให้ลองตรวจเช็คด้วยการนำรถไปจอดในที่มีแสงแดดเพื่อชาร์จไฟ และอีกหนึ่งวิธีคือการนำแม่เหล็กที่เราให้ลูกค้านำมาแตะที่จุดสวิตช์เปิดเพื่อให้ไฟ แอล อี ดี ทำงาน ส่วนการติดตั้งบันได แอล อี ดี จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับระบบสายไฟในตัวรถเลยค่ะ